โอเคประธานนี้ต้องคำว่า เรียกแล
ระนาด ระนาด
และหน้า สะกดยังไง
รอเรือสระอะ
ระ
ละนอนหนูสระอาดอเด็ก
รานา
ระนาด
รานา รานา
เยอะไหม เดี๋ยวไม่อันนี้เอาใหม่
เอาเยอะๆเอาเยอะ
ไม่เดี๋ยวเติมใหม่
ๆเดี๋ยวอร่อยแล้วจ้า
เติมใหม่เดี๋ยวค่อยเติมใหม่
วันนี้ดีใจมากเลยซิสเตอร์มา เที่ยวที่บ้านซิสเตอร์พีช ซิสเตอร์ พีชซิสเตอร์แจ็คสัน ซิสเตอร์เรา อู
วันนี้เรากินหม้อข้าวใหม่เดี๋ยวดิ
วันนี้ได้กินปลาตัวใหญ่ แล้วก็ข้าวหม้อใหม่ ชึบ ชึบ
จะเอาไม่เยอะ กินอันนี้